แม็ก เดอะสตาร์ฟาดสุดแรง เอ็มมี่ แม็กซิมกลับไปคิดดู เข้าวงการด้วยวิธีสกปรกหรือสะอาด ทำเอาบรรยากาศงานคมชัดลึก ครบรอบ ยี่สิบ ปีเดือด จนแทบจะลุกเป็นไฟกันเลยทีเดียว สำหรับการออกมาให้สัมภาษณ์แบบเปิดใจหมดเปลือกในทุกๆประเด็นร้อน ของแม็ก จิรายุทธ คันธยศ หรือที่หลายคนรู้จักกันในชื่อแม็ก เดอะสตาร์ โดยหนึ่งในหัวข้อหลักที่หลายคนจับตามองก็คือ ความสัมพันธ์ระหว่างเจ้าตัวกับเอ็มมี่ อมลวรรณ ศิริกิติรัตน์ หรือเอ็มมี่ แม็กซิมผู้จัดสาวทรงโท ที่ก่อนหน้านี้ได้ออกมาพูดถึงสาเหตุที่แม็ก เดอะสตาร์ตัดสินใจยกเลิกสัญญากับทางค่าย พร้อมกับปล่อยโฮชุดใหญ่ออกมาต่อหน้าสื่อ ซึ่งทางด้านแม็ก เดอะสตาร์ก็ได้อธิบายเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างชัดเจน ก่อนจะฝากข้อความไปถึงเอ็มมี่ แม็กซิมว่า เข้ามาวงการบันเทิงด้วยวิธีไหน สกปรกหรือสะอาด ให้กลับไปคิดดู และขอให้หยุดร้องไห้เพราะการร้องไห้แบบ fake มันดูออก จริงๆแล้วก่อนหน้านี้แม็กก็ได้ออกมาปกป้องตัวเองนะครับว่าเหตุการณ์มันเกิดอะไรขึ้น และให้เหตุผลว่าเพราะอะไรแม็กถึงออกมาจากค่าย ซึ่งมันก็จบไปแล้วเมื่อประมาณสองอาทิตย์ แต่ล่าสุดแม็กเพิ่งเห็นข่าวว่าพี่เอ็มมี่เขาออกมาร้องห่มร้องไห้ แม็กก็เลยรู้สึกว่าทำไมเพิ่งออกมาพูดตอนนี้ และแม็กก็ต้องขอพูดตรงๆเลยว่าตลอดระยะเวลาที่แม็กอยู่กับค่าย แม็กเจอพี่เอ็มมี่สามเดือน ประมาณสามครั้ง เพราะฉะนั้นเรื่องความผูกพันระหว่างผมกับพี่เอ็มมี่แทบจะไม่มีเลย ถ้าผมจะต้องมาร้องไห้ให้พี่เอ็มมี่คือ มันเป็นยังไงก็ไม่ออกอะ เพราะผมแสดงไม่เป็น อะไรที่มัน real ก็คือ real อะไรที่มัน fake ก็คือ fake ถามว่ารู้สึกยังไงที่เห็นพี่เอ็มมี่เขาร้องไห้ แม็กกล่าวว่ารู้สึกตลก เพราะเราไม่ได้สนิทกับเขาถึงขั้นที่เขาจะต้องมาร้องไห้ และก็ถ้าพี่เอ็มมี่เป็นผู้จัดผมคงไม่อยากจะเซ็นกับค่ายนี้ตั้งแต่แรก และคงไม่มีดาราคนไหนอยากจะร่วมเซ็นสัญญากับพี่เอ็มมี่เหมือนกัน อันนี้ความคิดผมนะครับ ผมรู้ว่าคุณภาพการอยู่วงการบันเทิงคืออะไร ชีวิตเราเลือกได้ วงการบันเทิงเราเลือกที่จะอยู่ได้ เราก็เลยเลือกมาอยู่กับค่ายยามาเพราะว่ามีพี่เดย์เป็นผู้ให้โอกาส ซึ่งแม็กต้องขอบคุณพี่เดย์ที่ให้โอกาสแม็กเกือบจะได้เล่นเดือนอิงดอย แต่เพราะมันมีเหตุการณ์ที่ค่อนข้างจะรุนแรง เนื่องจากผมต้องเล่นคู่กับน้องทอยทอย มันเลยทำให้เราไม่สามารถไปต่อได้ และเป็นเหตุผลที่ทำให้ผมต้องตัดสินใจคืนสัญญาเนื่องจากอายุผมเองก็ สามสิบ แล้ว คำว่าซีรีส์วายมันต้องมีความเด็กอยู่เหมือนกัน และผมก็รู้ตัวว่าผมไม่ได้เด็ก ถ้าหากผมยังต้องรออีกหนึ่งสองปี ผมก็ไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นบ้าง แต่สิ่งที่ผมรู้ก็คือผมต้องไปต่อ ผมเลยตัดสินใจคืนสัญญากับทางค่าย แต่การที่พี่เอ็มมี่ออกมาร้องไห้ผมรู้สึกว่ามันเป็นหนังคนละเรื่อง คือถ้ามันจะต้องเป็นหนังเรื่องเดียวกัน พี่เอ็มมี่ต้องมีปฏิสัมพันธ์กับคนในค่ายมากกว่านี้ การที่ออกมาร้องไห้มันไม่ได้ช่วยให้พี่เอ็มมี่ดูสวยหรูขึ้นเลย ผมไม่ได้ว่านะครับ ผมรู้ว่าอะไรควรไม่ควร เมื่อถามอีกว่า พอจะบอกได้ไหมว่าสาเหตุที่ยกเลิกสัญญาเหตุผลคืออะไร แม็กพูดว่าพี่พี่ต้องมองออกว่าผมกับทอยมีความสุขหรือเปล่าตอนอยู่ในค่ายเราสองคนมีความสุขไหมทำไมจุดจบของทอยจึงเป็นแบบนั้นและทำไมจุดจบของผมถึงเป็นแบบนี้เราสองคนโดนรังแกหรือเปล่าผมก็พูดเรื่องตรงนี้ไว้แค่ตรงนี้นะครับทุกอย่างให้เป็นไปตามความเข้าใจกันเองว่าเด็กสองคนมีความสุขไหมและถามอีกว่ามันเกิดเรื่องอะไรที่ทำให้เราไม่มีความสุขแม็กตอบว่าโอกาสที่ค่ายให้เราสองคนมันยิ่งใหญ่มากจริงๆผมไม่ปฏิเสธเลยสัญญาเราก็ได้อ่านแล้วผมก็ไม่ปฏิเสธในสัญญาเลยเหมือนกันแต่บางข้อบางอย่างที่เป็นสัญญาปากเปล่าห้ามแม็กเต้นบัลเล่ห้ามฉีกขาห้ามถอดเสื้อลงอินสตาแกรมซึ่งผมไม่ใช่เป็นผู้ชายสายใส ผมเซ็กซี่ผมก็เซ็กซี่พี่ๆนักข่าวทุกคนก็เห็นว่าผมฉีกขามาตั้งแต่ไหนแต่ไรนี่คือตัวตนของถามว่าผมฉีกขาทำไมผมฉีกขาก็เพราะผมสอนเด็กผมโทรให้เด็กสำหรับการสอบเข้าสถาบันการศึกษาที่เขาต้องการคุณคิดว่าการฉีกขาเป็นเรื่องง่ายเหรอครับและเป้าหมายของผมคือความสามารถครับนั่นคือสิ่งที่ผมได้ทำก็ถามอีกว่าทำไมตอนแรกเราถึงตัดสินใจเซ็นสัญญากับทางค่ายแม็กตอบว่าผมเซ็นเพราะเขาบอกเลยว่าจะให้ผมเล่นซีรีส์วายเรื่องนี้และจะถ่ายช่วงเดือนกันยายนแต่บังเอิญมันมีเหตุการณ์ไม่คาดฝันซึ่งมันไม่มีใครอยากให้เกิดหรอกดังนั้นพอทางค่ายเขาเบรกผมก็เลยต้องขอคืนสัญญาแต่โดยดีแต่พอผมคืนสัญญาปุ๊บแค่วันเดียวก็มีข่าวผมหลุดไปที่ตะถวบว่าพระเอกซีรีส์วายสารภาพรักซึ่งที่ที่ผมบอกเรื่องนี้ให้ฟังก็มีแค่ที่นี่ที่เดียวก็คือค่ายามาเมื่อถามว่าหลังจากที่เราตัดสินใจยกเลิกสัญญาเราต้องชดใช้ค่าเสียหายด้วยหรือเปล่าแม็กกล่าวว่าทางผู้จัดพี่เดเขาเห็นว่าแม็กไม่ได้มีเงินไม่ได้มีสตางค์เยอะแยะมากมายพี่เดเขาก็สงสารก็เลยไม่เอาครับซึ่งผมก็ต้องขอบคุณพี่เดด้วยยกมือไหว้และถามอีกว่าตัวเราเองอยากให้เรื่องนี้จบอย่างไรแม็กตอบว่าอยากให้พี่เอ็มมี่หยุดร้องไห้ไม่ต้องร้องไห้ทุกเรื่องก็ได้การร้องไห้ไม่ได้สรุปว่าคุณเป็นนางเอกหรือเป็นความสวยงามให้คุณมองดีกว่าว่าคุณเข้ามาวงการบันเทิงด้วยวิธีไหนคุณลองใช้ความสามารถไหมการที่คุณบอกว่ากว่าจะมาเป็นเอ็มมี่แม็กซิมวันนี้คืออะไรเหรอคืออะไรถ้าคุณจะร้องไห้แบบเฟกมันดูออกครับผมก็ทำได้แต่ผมคิดว่าผมทำได้เนียนกว่าคุณนะถ้าคุณจะเป็นลมขอโทษนะครับเข้ามาวงการบันเทิงด้วยวิธีไหนสกปรกหรือสะอาดกลับไปคิดดูเอาเองเหิดหวังต้องเสียชื่อเสียงเพราะใครคุณคิดเอาผมสุดแล้วจริงๆอย่าทำร้ายผมอีกเลยครับก็ถามอีกว่าเป็นไปได้ไหมถ้าหากคุณมองว่าจริงๆแล้วเราสองคนทำการแสดงกันทั้งคู่แม็กพูดว่าคนที่โดนทำร้ายแบบผมไม่จำเป็นต้องทำการแสดงเลยดาราขายตัวดารายกขา สารภาพรักไม่ต้องแสดงเรียว แต่คุณมาหาซีนอะไรให้ตัวเอง มันเฟก และถามอีกว่าจะมีโอกาสเคลียร์ใจกันไหมระหว่างเราสองคน แม็กกล่าวว่าให้เขาเคลียร์สติตัวเองก่อนที่จะมาเคลียร์ใจดีกว่าครับ เจอได้แต่อาจจะสะดุ้งเล็กๆ เพราะเราไม่รู้ว่าจะมาในลูกไม้ไหน หรือรูปแบบไหน ผมอยากให้เด็กรุ่นใหม่มองว่าถ้าจะเข้าวงการบันเทิงอย่ามาเฟกแบบนี้ ใช้ความสามารถครับน้องๆ และสุดท้ายก็ถามว่าวันนี้เรายังมีอะไรที่รู้สึกติดใจ หรือไม่สบายใจไหม แม็กตอบว่าผมสบายใจแล้วล่ะครับ คือทุกคนจะรักผมไหม ทุกคนจะชอบผมไหม อันนี้ผมบังคับใครไม่ได้ ทุกคนก็รู้ว่าผมโดนอะไรมาตั้งแต่ต้นปี แต่ผมนิ่งมาตลอดจนวินาทีสุดท้ายที่มันไม่ไหว และมันก็สุดแล้วจริงๆ แม็ก เดอะสตาร์ เปิดใจทั้งน้ำตา แม่ถึงกับร้องไห้ ปมโดนนักข่าวดังแฉสารภาพรักคู่จิ้น แม็ก เดอะสตาร์ เปิดใจทั้งน้ำตา โดนนักข่าวดังแฉปมสารภาพรักคู่จิ้น แม่ถึงกับร้องไห้เป็นห่วง ได้แฟนคลับเป็นยาใจให้ฮึดสู้ ไม่ท้อขอเดินหน้าต่อในวงการ จากกรณี แม็ก เดอะสตาร์ ออกมาโพสต์ซัดกลับนักข่าวสายบันเทิงคนดัง หลังโดนเล่นข่าวพาดพิงปมสารภาพรักคู่จิ้นวาย จนทำให้แม็กรู้สึกแย่มาก พร้อมถามกลับด้วยว่า การสารภาพรักใครสักคนมันผิด หรือจะรักแบบเพื่อน พี่น้อง หรือแบบไหน ใครจะรู้ไปดีกว่าตน ล่าสุด วันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แม็ก เดอะสตาร์ เปิดใจกับนายเอนเตอร์เทนถึงเรื่องนี้ว่า ที่แม็กออกมาพูดในครั้งนี้ เพราะไม่ไหวแล้ว เนื่องจากคุณแม่ร้องไห้ ไปเจอเพื่อนก็ถูกถามเรื่องข่าวนี้ คุณแม่ก็พูดไม่ออก เป็นห่วงความรู้สึกของแม็ก และถามด้วยว่ากลับมาอยู่ที่บ้านดีกว่าไหม ไม่ต้องทำแล้วไหนวงการบันเทิง อย่างไรก็ตาม แม็กรู้สึกว่าตัวเองเกิดมาเพื่อสิ่งนี้แล้ว จะมายอมแพ้กับคำพูดของคนคนหนึ่งแล้วออกจากวงการง่ายๆอย่างนี้ หรือตราบใดที่ยังมีลมหายใจ มีร่างกาย มีศักยภาพ มีความสามารถ แม็กคิดว่าจะไปต่อ ไม่เคยรู้สึกท้อ เพียงแต่ครั้งนี้มันเจ็บกับคำพูดของเขามากกว่า พอออกมาบอกว่าอักษรย่อในข่าวคือแม็กเอง มันกลายเป็นว่าตนปลดล็อก ทำให้แฟนคลับของหลายๆคู่จิ้นสบายใจ จึงอยากของคุณแฟนคลับของทุกคนมากๆที่ให้กำลังใจแม็กกลับมาเยอะมาก แม็กกล่าวทางน้ำตาว่าตนอยู่วงการบันเทิงไม่เคยได้รับอะไรมากขนาดนี้ รู้สึกว่าวันนี้ที่โดนทำลาย เขาสามารถซ่อมแซมส่วนที่เสียหาย และขาดหายไปได้